สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับยายแดงอีกแล้วเนาะค่ะ หลังจากที่ยายแดงเฮ็ดงานบ้านเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ ยายแดงก็สิมาลุยสวนเนาะค่ะพี่น้อง พอดีหญ้าที่สวนหย่อมยายแดงมันก็เริ่มยาวแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้ยายแดงก็สิมาตัดหญ้าเนาะค่ะ อุปกรณ์ของยายแดงก็สิมี ที่ตัดหญ้าเนาะค่ะ กรรไกรตัดหญ้าเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็มีที่ตัดกิ่งไม้เนาะค่ะพี่น้อง ก็มาลุยกันเลยเนาะค่ะ ค่ะ หญ้าสวนหย่อมมุมนี้เนาะค่ะ มันก็เริ่มยาวแล้วเนาะค่ะ ยายแดงก็สิตัดเลยเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ลุยเลยค่ะพี่น้อง ค่ะ ยายแดงก็ได้ตัดหญ้ามุมนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ นี่ก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งสวนผักเนาะค่ะ สวนผักปลอดสารเนาะค่ะพี่น้อง มีต้นพริกพร้อมเนาะค่ะ ปลูกแซมกันเนาะจ้ะ แล้วก็ผักกาดหินบ้านเฮาเนาะค่ะ ภาษาไทยเพิ่นสิเอิ้นผักฉุนฉ่ายเนาะจ้ะพี่น้อง กำลังใหญ่กำลังงามเนาะค่ะ กำลังสิพอดีกินกับป่นเนาะจ้ะ กับส้มตำนำเนาะค่ะ ต้นพริกก็กำลังงามเนาะค่ะพี่น้อง แต่ทันได้เป็นหน่วยเนาะจ้ะ สวนของเฮาก็ได้เสร็จเรียบร้อย